นะคะ <chuckles> นะ มีนาในเยอรมันของเราก็ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีนาไม่เคยถามเรื่องเงินเขาเลย อืม นะ อ่า ว่างเมื่อไหร่ก็พากันเที่ยว ขอให้มีนามีความสุขด้วยนะจ๊ะ เนาะ ก็ขอให้พี่ไก่มีความสุขเหมือนกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ความสุขในแบบของเรานะคะเนาะ สุขในแบบเรานะคะ สุขในแบบเรา เราอยากจะสุขแบบคนอื่นไหม ไม่ บาง บางทีตอนนี้ที่เห็น ๆ น่ะ สุขในแบบเราดีที่สุด สุขในแบบคนอื่นบางทีก็ อืม ดีเนาะ เขาก็ยังอยู่ได้ อะไรเงี้ย แค่คิดอย่างงี้ปลง ๆ ไปนะคะ มีนาในเยอรมันของเราก็มีนาใช้เงินคนละกระเป๋าค่ะ แต่เรามีความสุขด้วยกัน ใช่ ใช่ ๆ เหมือนกัน ๆ ลุงก็ใช้กระเป๋าลุง โมนาก็ใช้กระเป๋าโมนา บัตรน้ำมันก็ <chuckles> นะคะ ต่างคนต่างใช้นะคะ เหมือนมีนาเลยค่ะ เนาะ เพราะว่าเรา <chuckles> เราขอเขาไม่ได้อะ เราจง เราจงรู้นะ รู้ตัว รู้ รู้ เขาเรียกอะไร รู้ข้อด้อยของตัวเองนะ ขอเงินฝรั่งไม่ได้นะคะ เนาะ ตั้งแต่คนเก่ายันคนใหม่ก็ยังขอไม่ได้นะคะ พี่ไก่ขอให้มีความ อ่า สุขเช่นกันค่ะ พี่ไก่ อ่า ขอให้พี่ไก่มีความสุขเช่นกันค่ะ จากมีนานะ สุขใครสุขมันเนาะ ใช่ ๆ ๆ สุขใครสุขมันนะคะ คนไหนที่ขอได้คือเขาโชคดีวาสนาดีนะ เราก็คิดแต่แค่อย่างงี้นะ โชคดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ย วาสนาดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ในความโชคดีวาสนาดีอะเราพูดได้นะ เราคุยได้ แต่ความเป็นจริง ๆ อะเขาเป็นยังไง บางทีเขาไม่ได้ให้เราเห็นนะคะ เนาะ เขาลำบากมากน้อยแค่ไหนเขาไม่ได้ให้เราเห็นนะคะ เราอะคนทำช่องอะทุกคนจะเห็นแหละ โมนาเป็นแบบนี้ก็คือแบบเนี้ย พี่มีนาเข้าป่าก็คือเข้าป่านะคะ พี่มีนากับโมนาเนี่ย แล้วก็พี่ไก่เนี่ย เราจะเหมือนกันเลย พี่ไก่เขาจะเที่ยวในตามรถนะคะ พี่ไก่เขาจะเที่ยวรถบ้าน เขาก็จะไปเหมือนสองคนตายายนะคะเนาะ อ่า มีนานี่โมนายังไม่เคยเห็นสามีสักเท่าไรนะคะ แต่ก็เห็นมีนาเข้าป่านะ ก็คือมีความสุขในแบบของเราอะ กูอยากจะแบบเนี้ย กูอยากจะเป็นแบบเนี้ย คือเราสะออน สะออนธรรมชาติเขานะคะ ที่เราอยู่ทุกวันนี้คือเราสะออน ของอะไรก็กินได้หมด <chuckles> ของป่านะคะ แต่แล้วแต่คนนะ กินได้ก็ดี สำ สำ สำหรับโมนาก็กินได้เป็นบางอย่างนะคะ กินได้ก็ดี น้องมีนาค่ะ น้องมีนาค่ะนะคะ มีนาสุกแบบกรอบๆ มีนาสุกแบบกรอบๆ <chuckles> สุกแบบกรอบๆจ้านะคะ อุ๊ย นี่ อ้าย แองเจิล อุ๊ย ตายแล้วเธอ ไม่ได้เจอกันนาน สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลยสบายดีเนาะ อู้ ไม่ได้เจอกันนานจริงๆ แองเจิล สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อุ๊ย ตายแล้ว ยูทูบเบอร์รุ่นดึกดำบรรพ์คนเนี้ย <chuckles> นะคะ เจอกันตั้งแต่กี่ปีแล้วตั้ง สี่ห้า ปี หก ปีแล้วเนาะ แองเจิลสบายดี สวิตเซอร์แลนด์ขอบคุณค่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะ อุจูอุจูอุจู มาก็โมนาก็จะลงแล้วนะคะ โอ้ยสบายดีเนาะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ เจอกันตั้งแต่ผมยาวตอนนี้ผมสั้นแล้วนะแองเจิลเธอดูฉันนะเธอดูฉันนะเธอดูฉันนะผมสั้นแล้วนะ เพราะว่าฉันฉันรำคาญ <chuckles> เพราะว่าเวลาฉันไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำนะผมมันเปียกมันเป่าแห้งยาก ผมโมนาเป็นคนผมหนา และผมเป่า คือมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะกว่าจะเป่าแห้งอะเออนะคะ สวัสดีจ้า สาวกาฬสินธุ์นะจ๊ะ จากคุณมีนานะจ๊ะ มีนามีนา น้องมีนาค่ะ น้องมีนาค่ะ ให้เรียกน้องมีนานะคะเนาะ เองเจิลเองเจิลนะคะ คิดถึงคิดถึงนะคะเนาะ เออเออเออนานๆทีได้ปะกันเนาะมาปะกันตอนท้ายนะคะ สวัสดีนะคะเนาะโอเคโอเคนะคะ โมนาก็ขอบคุณเนาะวันนี้วันพุธนะคะ เจอกันวันพุธเมาส์มอยหอยสังนะคะเนาะเจอครั้งสุดท้ายสามีพี่เสียค่ะ ตอนโควิด ใช่สามีพี่เสียก็ตอนปีสิบเก้านะ ตอนปีสิบเก้านี่ปีสองห้าแล้วเธอคิดดูเถอะนะเนาะอุ้ยขอบคุณมากนะคะ เป็นไงมั่งสบายดีเนาะแองเจิลสบายดีนะคะ สาวกาฬสินธุ์นะคะ สบายดีเนาะสาวกาฬสินธุ์นี่จะมีสองคนนะแองเจิลจำได้ไหมจะมีพี่นางกับเธอเนี่ยที่ที่จำชื่อกันผิดๆอยู่เรื่อยนะคะ จะเรียกกันผิดๆอยู่เรื่อยนะคะ คนนั้นจะชื่อพี่นางอีกคนหนึ่งพี่นางหรือพี่นาอะไรนี่แหละนะที่จำกันผิดๆนะคะ ก็คือสาวกาฬสินธุ์เหมือนกันแต่อันนี้ in สวิตเซอร์แลนด์คนนั้นจะอยู่ที่ประเทศไทยนะคะนะคะเนาะโอเคค่ะ โมนาขอบคุณทุกคนนะโมนา